สวัสดีค่ะ กิกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำนะคะ วันนี้วันที่ 11 November นะคะ เริ่มต้นที่ Time Frame Weekly นะ Time Frame Weekly ยังเป็นมุมมองเหมือนเมื่อวานเดะเลยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวมาเช็ค Time Frame ย่อยกว่านี้ Time Frame Daily นะคะ ราคามีการปรับตัวขึ้นมา แล้วก็เมื่อวานก็ sideway หนักมากเลย อยู่บริเวณที่เรามองไว้เมื่อวาน วันนี้ก็ราคาก็อยู่แถวเดิมเลยเมื่อวานที่เราดูนั่นเองนะคะ ถ้าเป็นมุมมองที่ Daily วันนี้ก็ยังเหมือนเมื่อวานนะคะ ก็คือราคาลงมาชิด Support 1848 นะคะ แล้วก็มีสัญญาณของตัวกดดันขึ้นคือ Blue Dot นะคะ ราคามันก็ปรับขึ้นแป๊บหนึ่ง แต่ว่า ราคาโดยรวมแล้วยังอยู่ใต้รั้วสีแดงอยู่ เพราะฉะนั้นก็คือมุมมองที่ Daily ก็มองว่าฝั่งขาลงนั้นยังคงได้เปรียบอยู่นะคะ สัญญาณเทรนด์ CCI ก็บ่งชี้ว่าแรงซื้อก็ไม่มีแรงขายก็ไม่มีนะคะ ก็คือมุมมองที่ Daily น่ะมันจะ sideway นั่นเองนะคะ แต่จะเห็นว่าวันนี้เหมือนกับ แรงขายนะคะ มันจะเริ่มพักตัวแรงกว่าเมื่อวานนิดนึงนะคะ เพราะว่าเมื่อช่วง ก่อนเที่ยงมันก็พยายามที่จะขึ้นไป test resistance อยู่ระดับหนึ่งนั่นเองนะคะ แต่ว่า ล่าสุดนั้นมันก็น่าจะไม่ไหวนะใน time frame ย่อย เดี๋ยวไปเช็คที่ H4 ก่อนนะคะ ที่ time frame H4 นะคะ ตอนนี้เริ่มเห็นกรอบที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะ ว่าราคาติดอยู่ตรงนี้ที่เราเล็งไว้แถวเมื่อวานนะคะ แถวแถว resistance ที่ 1890.33 กับ support ที่ 1867.32 นะคะ วันนี้ support มันขยับขึ้นนิดนึงนะ เพราะว่าเมื่อวานเราดูไว้แถวแถว 1859 นะ ขยับขึ้นมาสูงนิดนึง แต่ว่าอันนี้คือกรอบแข็งแรงของรายวันนะคะ แล้วตอนนี้เกิดสัญญาณ red dot ที่ time frame H4 แล้ว ปกติถ้าเห็นสัญญาณ red dot ที่ time frame นี้ก็จะมองได้ว่าเดี๋ยวราคามีโอกาสที่จะถูกกดให้ไปอีกฝั่งหนึ่งได้นั่นเองก็คืออาจจะกดดันราคาให้ลงมา test support ที่ 1867.32 ได้นั่นเองเพื่อที่จะมาสร้าง balance ของเหมือนลงมาสร้าง blue dot ทำนองนั้น เทรนนะคะเป็นขาลงตั้งแต่เมื่อวานแล้ว สัญญาณเทรน CCI นะคะบ่งชี้ว่าตอนนี้แรงซื้อไม่มีแล้วนะคะ แล้วก็แรงขายเริ่มก่อตัวมาน้อยๆนะคะ แต่ยังไม่เต็มนะ ถ้ามันเต็มแล้วก็มันจะถีบราคาลงไป test support ข้างล่างได้เนี่ย แรงขายควรจะตัดเลเวลลบ100 ลงไปได้นั่นเองนะคะ แล้วถ้าดูจากตัวสัญญาณของ Blue dot Red dot เนี่ยก็คือยังมองว่ามีโอกาสที่ราคาจะลงมา test support 1867 แล้วก็ถ้า ในเคสที่แรงขายเข้าได้เต็มที่ อาจจะหลุด 1867 ลงไป test ได้ถึง 1848 ได้นะคะ อันนี้คือมุมมองใหญ่ที่ H4 ไปเช็คย่อยกว่านี้ที่ H1 นะคะ ที่ time frame H1 ตอนนี้ราคาเริ่มถูกบีบเข้ามาแคบเข้าเรื่อยๆ ทุกคนจะเห็นว่า High ก็เริ่มลดใน time frame ย่อย Low ก็ลดใน time frame ย่อยนะ แล้วตอนนี้ราคาถูกบีบกรอบแคบกว่าเดิมนะคะ ระหว่าง resistance ที่ 1884.27 กับ support ที่ 1872.04 นะคะ แล้วทีนี้มันเกิดสัญญาณ blue dot แล้วข้างล่างด้วย อันนี้จะเป็นสัญญาณของเหมือนกับว่าชะลอการลงหรือว่าจะดันขึ้นก่อนนั้น มองว่ามันกำลังบีบนะ มีโอกาสที่มันจะเด้งขึ้นเด้งลงในกรอบย่อยๆ เล็กๆ นี้ก่อนได้นะคะ เทรนเป็นขาลงแล้ว แล้วก็สัญญาณเทรน CCI นั้นบ่งชี้ว่าแรงซื้อก็ไม่มี แรงขายก็ยังน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือถ้าเป็นมุมมองที่ H1 คือมันจะ sideway นั่นเองนะคะ 30 ล่ะ 30 เหมือน H1 เลยกำลังถูกบีบ M15 เหมือนกันนะคะกำลังถูกบีบ ก็ถ้าเป็นมุมมองโดยรวมของวันนี้ก็คือราคาอาจจะเริ่ม sideway สักพักหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นต้องมาตามดูอีกทีหลังจากที่จบแท่ง 4 ชั่วโมง แท่งนี้แล้วนะคะ แรงขายจะก่อตัวสำเร็จไหม ถ้าแรงขายก่อตัวได้สำเร็จนะคะ ราคามีโอกาสลงมา test 1867 หรือว่าเข้ามาได้เต็มที่เนี่ย มันจะลงมา test ได้ถึง 1848 นั่นเองนะคะ อันนี้คือมุมมองตามตัวกดดันหลักนะ เพราะว่าตอนนี้ทั้งแรงซื้อแรงขายมันยังน้อยอยู่นะคะ แต่ว่าถ้าเห็นสัญญาณแบบนี้ก็มีโอกาสที่จะมองได้แบบนั้นประมาณนั้นนะคะ แล้วถ้ามันไม่หลุดหมายถึงว่าจบแท่ง4ชั่วโมงนี้แล้วแรงขายแพ้ ราคาก็มีโอกาสที่จะ sideway อยู่ในกรอบเดิมนะคะ คือระหว่าง 1890.33 resistance กับ support ที่ 1867.32 นั่นเองนะคะ แล้วก็ถ้ามันหลุดออกจากกรอบในระยะนี้มีการวัดระยะสวิงให้ลงต่ำกว่านี้ได้ไหมนะคะ ระยะสวิงวันนี้อยู่แถวแถวในเคสที่แรงขายมันเข้านะคะ หมายถึงว่าแรงขายชนะแล้วก่อตัวขึ้นมาได้เรื่อยๆ แล้วหลุด 1848 มีราคามีโอกาสหลุดลงไปได้อีกเลเวลหนึ่งอยู่นะคะ คือวันนี้มันวัดให้แถวนี้นะคะ แถวแถว 1829เหรอนะ แถวๆนั้นแหละ 1829 ถึง 1830 นะคะ แล้วถ้าเป็นด้านบนล่ะ ด้านบนมันวัดให้แถวๆนี้นะคะ หมายถึงว่าถ้าราคา มันยืนเหนือแถวแถว 1890 ได้นะคะ ระยะสวิงที่มันอาจจะขึ้นไปได้ในวันนี้คือแถวแถว 19 แถวแถว 1910 นะคะ ถึง 1914 ประมาณนั้น แต่ว่าโดยภาพรวมแล้วมองว่าฝั่งขาลงได้เปรียบนะคะ แล้วก็ สังเกตว่าวันนี้ราคาน้ำมันนะคะ มันถูกที่แบบราคาน้ำมันขึ้นน่ะ มันยังขานรับข่าวดีเกี่ยวกับวัคซีนอยู่เลย เพราะฉะนั้นราคาทองคำก็อาจจะเป็นในลักษณะเดียวกับน้ำมันได้ คือ นักลงทุนอาจจะยังไม่ค่อยสนใจเข้าลงทุนใน ทองคำในช่วงนี้ก็เป็นได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้ติดตามดูค่าเงินดอลลาร์ว่าแข็งขึ้นได้หรือเปล่า ถ้าแข็งขึ้นได้มันจะสนับสนุนให้ ราคาทองคำถูกเทมากกว่าเดิมนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ